สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับน้ำผึ้งและน้องแห้วนะคะ ในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็กลับมานะคะ อยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งทำให้เราทั้งสองคนนะคะต้องมาพบเจอกันในลักษณะแบบนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ แต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนมีในหัวใจเลยก็คือการดูแลตัวเองดีๆดูแลคนรอบข้างดีๆ
<laughs> อืม
แล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม แค่สามสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกำลังใจค่ะ ที่เราจะต้องเติมเต็มนะคะ ให้กับตัวเองก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็ให้กับคนรอบข้าง ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็เพื่อที่ให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะ ฝ่าวิกฤตเนี้ยไปกันจนได้นะคะ
อืม ครับ
ว่าแต่วันนี้เนี่ยเราจะแบบนำ นำเหนืออะไรดี นำเหนือต้องพูด <laughs> ใช่
นำเหนออะไรดีใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเป็นเทปพิเศษแบบนี้ผมได้มาร่วมพูดคุยกับพี่น้ำผึ้งเนี่ยเป็นครั้งที่สี่แล้ว
อืม
ทำให้ผมได้นึกถึงครั้งแรกที่ผมได้รู้จักพี่น้ำผึ้งในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อ
อ๋อ
อืมคิดถึงมากๆเลยครับเทปนั้นครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเผื่อเกิดว่า พี่ว่าน่าจะไม่ถึงสี่ปี ราวๆสามปีกว่าๆ เกือบสี่ปี ก็คือเรื่องราวของคุณเล็กแสงเดือนชัยเลิศอยู่ที่
ใช่ครับ ครับ
ElephantNaturePark จังหวัดเชียงใหม่ โอ้โห น่ารักมาก คนนี้เป็นคนที่เก่งแล้วน่ารักจริงๆ
น่ารักมาก ครับผม ในวันนั้นนะครับได้เห็นพลังของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางช้างเป็นร้อยเชือกนะครับรวมถึงสัตว์อื่นๆอีกมากมายด้วย
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่
และที่สำคัญก็คือได้เห็นพลังของคนที่เป็นอาสาสมัครจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเอ่อเราได้ภาพที่แบบมีความสุขมาก แล้วเราก็ได้สัมผัสถึงเอ่อการดูแลช้างได้อย่างใจถึงใจเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ณสถานการณ์ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ห้ามเดินทาง
อ่าฮะ
ห้ามท่องเที่ยว
อืม
ก็เลยอยากจะรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของพี่เล็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
นั่นน่ะสิ ก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่แกรับผิดชอบมันเยอะมากเลยนะ
ครับ
เป็นชีวิตทุกชีวิตแบบเยอะเยอะจริงๆ เราไปคุยกันเลยดีไหม
ดีครับพี่น้ำผึ้งครับ
อ๋อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เล็ก
คุณเล็ก
สวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ คุณเล็กเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้สบายดีไหม
ก็ตั้งแต่เกิดโควิดนะคะก็ปัญหาเยอะค่ะ เพราะว่าเราปิดศูนย์ของเรามาปีกว่าแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะหนักเพราะทีแรกเราก็กะว่าน่าจะเปิดได้ แต่ปรากฏว่าเปิดไม่ได้แล้วแล้วที่หนักที่สุดคือตอนนี้มีคนเอาสัตว์มาทิ้ง ที่ที่มูลนิธิเราเยอะมากค่ะทิ้งตั้งแต่ช้างยันสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ยันสัตว์เล็กเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ คือตอนที่น้ำผึ้งมาเจอกับคุณเล็กนี่ก็ประมาณสอง สอง เกือบสามปีแล้วเนาะ
เกือบสี่ปีนะครับ
เออ สามปีกว่าๆนะคะ
อ๋อสามปีครับ
ตอนนั้นคุณเล็กมีช้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเชือกนะคะ ตอนนี้ช้างที่คุณเล็กดูแลมีจำนวนเท่าไหร่แล้ว
คือจริงๆแล้วของเรามีร้อยสามเชือกนะคะแล้วก็มีที่เขาที่เป็นพวกละครเล่เนี่ยมาอีกยี่สิบกว่าเชือกแล้วก็มีเอามาทิ้งให้เราอีกรวมทั้งหมดก็สี่สิบกว่าเชือกอะค่ะ
โอ้โห
โอ้
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วครับพี่เล็กสถานการณ์โควิดครั้งแรกเลยนะครับตอนนั้นส่งผลยังไงกับที่ศูนย์บ้างครับพี่เล็กครับ
ตั้งแต่เดือนกุมภาเมื่อปีที่ผ่านมาจนถึงเดี๋ยวนี้ปีกว่าเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวเข้ามานี่คือศูนย์เลยค่ะคือเราต้องปิดตามนโยบายแล้วก็เราต้องการที่จะไม่ต้องการให้มีการแพร่กระจายเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือคือคือสนามบินปิดทุกอย่างปิดเนี่ยเราก็ไม่มีนักท่องเที่ยวพนักงานที่นี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกงานไปนะคะอย่างพวกทัวร์ไกด์พวกคนขับรถก็จะไม่มีงานทำคนที่ไม่ตกงานจะเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่เขายังมีงานอยู่นะคะแต่คนที่เป็นอาชีพอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีงานให้เขาก็คือสลับกันมาทำงานมาช่วยกันปลูกอาหารให้ช้างมาพูมาช่วยกันเลี้ยงสัตว์อันนี้ค่ะเราเราจะสลับกันทำงานก็ตอนนี้ถามว่าหนักไหมก็หนักค่ะก็บอกพนักงานทุกคนก็ต้องทนเอาก่อนยังไงก็ต้องกัดฟันสู้ให้ให้ให้รอดปลอดภัยในช่วงนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้ว เอ่อ ตอนช่วงที่สถานการณ์โควิดในช่วงแรกๆเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้อยากจะรู้จังเลยนะคะว่ามีใครที่ เอ่อ อยู่ใน ใน ElephantNaturePark เนี่ยมีติดโควิดบ้างไหมคะ มีไหมคะ
ของเราไม่มีไม่มีติดค่ะเพราะว่าตอนคือในที่ของเรานี่เรากันมากเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการคือเราแทบจะไม่รับคนนอกเลยค่ะพอเกิดพอเกิดการระบาดปุ๊บเนี่ยเราก็จะโปรเทคมากก็คนที่เข้ามาตรงนี้ได้ก็คือพนักงานเราเท่านั้นเราเราก็จะขอความร่วมมือกับพนักงานเรานะคะว่าไม่ให้ออกไปที่ไหนคือคือมันเป็นเรื่องเดียวเท่านั้นที่เราคือการมีระเบียบวินัยแม้กระทั่งอาหารอะไรเนี่ยเราทำตรงนี้เราก็บอกพนักงานว่าถ้าจะไปตลาดเราก็ขอให้มีคนไปไปจ่ายตลาดอยู่เพียงคนหรือสองคนเท่านั้นแล้วก็เราจ่ายตลาดเข้ามาใครอยากได้อะไรเราก็ส่งคนออกไปซื้อของแล้วก็พวกผักสดอะไรทั้งหมดเนี่ยเราปลูกข้างในหมดเลยค่ะทุกอย่างจะต้องจะต้องเคร่งครัดไปหมดค่ะ
ความรู้สึกของคุณเล็กนะคะว่าสถานการณ์โควิดในตอนนั้นเนี่ยนะคะ รุนแรงไหม เอ่อ ในที่ที่คุณเล็กอยู่อะค่ะ
ตอนแรกๆเรายอมรับว่าอึดอัดมากเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปิดถนนเลยค่ะเพราะว่าเขาเขาเขาไม่ยอมให้คนนอกเข้าเขาปิดถนนเลยครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งครั้งที่สามนี่หนักเพราะว่าเมื่อก่อนเขาว่าโควิดไม่มามาใกล้กายในพื้นที่แต่วันนี้ จากที่ทราบมามีคนติดเยอะเหมือนกันในพื้นที่นะคะดังนั้นก็ทุกคนก็ตื่นตื่นตระหนกเหมือนกันนะคะแต่ตื่นตระหนกก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะดีกว่าเขาไม่ระวังค่ะ
พี่เล็กครับอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่มีมาตรการการงดเดินทางข้ามประเทศ
อืม
ส่งผลยังไงกับที่ศูนย์บ้างแล้วแล้วทันทีที่แบบมีมาตรการนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บพี่เล็กรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนที่เกิดมาตรการนั้นใหม่ๆนี้ค่อนข้างช็อกมากเรา เราไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อนนะคะเพราะว่าช้างเนี่ยเราเลี้ยงช้างอาหารช้างเนี่ยเยอะมากเลยพอมีคนบริจาคมาเราเราจะไม่ใช้เงินบริจาคนั้นนำเงินไปซื้อแต่เราจะทำยังไงให้มันให้มันยั่งยืนก็เลยขออนุญาตกับเจ้าคนที่เอาเงินบริจาคว่าเราขออนุญาตนะคะว่าเรามาปลูกอาหารช้างกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาเช่าที่ขอเช่าปลูกหญ้า ปลูกข้าวโพดปลูกอะไรก็ใช้เงินจำนวนที่เราได้มานะก็เอาเอามาปลูกอาหารเป็นตั้งกองทุนอาหารช้างตั้งธนาคารอาหารช้างมันก็ลากยาวมาได้โดยที่ว่า ช้างเราก็ได้กินอาหารก็กลายเป็นว่าเราเริ่มตอนนี้เริ่มเรียนรู้แล้วว่า มันเกิดมาเนี่ยเราจะมานั่งคร่ำครวญรอให้รัฐบาลช่วยอย่างเดียวไม่ได้เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเรากำลังพูดคุยอยู่กับพี่เล็กแสงเดือนชัยเลิศนะครับผู้ก่อตั้ง ElephantNaturePark นะครับที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ที่ผ่านมานี้ก็เรียกว่าคุณเล็กก็เอ่อเจอปัญหาที่ค่อนข้างจะหนักหนักหนาสาหัสเนาะเอ่อในเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาสาสมัครนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
มาที่นี่เลย แล้ว คุณเล็กทำกิจกรรมอะไร เพื่อที่จะหารายได้มาจุนเจือเพื่อเลี้ยงสัตว์เหล่านี้คะ
พอช่วงที่เกิดก็ สิ่งแรกก็คือเรื่องอาหารช้างเราก็ต้อง ทำอาหารปลูกอาหารของเราเองสองก็ทำสร้อยขาย <laughs> ก็คือเราเห็นว่าพวกควานช้างก็ตกงานใช่ไหมคะครอบครัวควานช้างตกงานเมื่อก่อนเขาก็อาจจะขายของขายอะไรให้กับนักท่องเที่ยวก็เลยชวนกันก็เลยไปสอนอบรมการทำเพ้นกระเป๋านะคะทำหมวกทำสร้อยร้อยสร้อยขายคั่วกาแฟขายทำทุกอย่างนะคุณน้ำผึ้งทุกอย่างที่เราสามารถทำเงินได้ก็เอาไปขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็ต้องทำอะค่ะเพราะว่ามัน มันหนักมาก
หนักขนาดไหนครับพี่เล็กครับอย่างภาระในแต่ละเดือนที่พี่เล็กต้องรับผิดชอบทั้งช้างทั้งสัตว์ต่างๆที่อยู่ในศูนย์รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยครับพี่เล็กครับ
อืม
สี่ล้านกว่าต่อเดือนนะคะ
โอ
ต่อเดือนนะครับสี่ล้านสี่ล้านกว่า
้
หนักหนักค่ะหนักมีเพื่อนที่ต่างประเทศก็ช่วยวาดรูปแล้วก็เอาประมูลอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำกันแล้วก็คือหลายคนเขาก็มาช่วยเริ่มมาช่วยประมูลขายเสื้อให้ขอเพื่อนๆที่ต่างประเทศช่วยกันหน่อยนะซื้อเสื้อหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนต้องทำงานกันอย่างหนักพนักงานทำงานกันอย่างหนักเพื่อช่วยกัน
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ คุณเล็กทราบมาเนี่ยคือคุณเล็กก็เจอศึกหนักอยู่เหมือนกันเนาะมันจะมีการดราม่าเรื่องเกี่ยวกับเงินบริจาคเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเกิดเรื่องราวตรงนี้แล้วก็ได้มีการแก้ปัญหายังไงกันคะ
ครับ
เริ่มต้นนะคะเกิดจากตอนนั้นอ่ะไปไปเยี่ยมที่ปางช้างใกล้ๆของเราชื่อปางช้างโชคชัย แล้วก็ไปเห็นช้างมัดอยู่ช้างก็มีหกสิบแปดเชือกก็เลยถามเขาว่าเอ่อทำไมมัดช้างไว้ทั้งหมดน้องเขาก็บอกว่าเขาช้างหกสิบกว่าเนี่ยเขามีควานแค่สิบคนเพราะควานหนีกลับบ้านหมด เอ่อแล้วก็เขาก็บอกเนี่ย เป็นปัญหาหนักมากเจ้าของเขากำลังจะพาช้างข้ามพม่าไปทำรากไม้เราก็ตกใจค่ะก็ประสานงานไปที่เจ้าของเขาก็เลยถามเจ้าของเขาบอกเขาหนักมากเขาเขามัดช้างเขามาตั้งแต่เดือนมกราเพราะว่ามกรามาเขาไม่มีแขกเลยเขาก็บอกไม่มีทางเลือกเขาสัมภาษณ์เองเหมือนกันว่าเขาจะเอาช้างไปทำงานที่รากไม้ที่ที่ฝั่งพม่าก็เลยถามเขาว่าถ้าพี่จะประกาศว่าใครมีกล้วยมีอ้อยมีอะไรมาจะรับไหมเขาบอกประกาศเลยก็เลยประกาศประกาศไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนติดต่อเข้ามาว่าถ้าจะบริจาคเงินให้เขาเขาจะเอาไหมก็เลยโทรศัพท์ไปถามผู้จัดการว่าเอาเบอร์บัญชีมาได้ไหมเดี๋ยวพี่จะให้ลงเบอร์บัญชีผู้จัดการก็เบอร์มาให้แต่เราไม่เอาลงของเรานะคะพอลงมาปุ๊บก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ที่กรุงเทพเขาเคยมาที่เราเขาถามว่าทำไมคุณเล็กไม่ลงประกาศเป็นเป็นของมูลนิธิก็บอกไม่กล้าขอเพราะว่าพูดตรงๆว่าสถานการณ์มันมันมันแย่สำหรับทุกคนเราก็ดูแล้วทุกคนก็เดือดร้อนคนนี้ก็บอกงั้นส่งเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวจะจะบริจาคเงินมาเขาก็บริจาคเงินมาให้ห้าพันแล้วเขาเองอะค่ะก็เอาไปลงในกลุ่มไลน์พวกกลุ่มไลน์ของเพื่อนเขาแล้วก็ขอบริจาคว่ามาช่วยที่ศูนย์เราหน่อยแล้วหลังจากนั้นมาก็มีคนเอาไปเขียนต่อเอาไปเขียนต่อจากการที่บางคนเขาไม่ได้ไม่ได้รูปที่ปางช้างเราไปค่ะเนี่ยบางคนก็เอารูปภาพช้างแอฟริกามาลงมันก็มีฝ่ายตรงกันข้ามที่เขาที่เขาไม่ชอบเราก็มีนะคะเขาก็ไปบอกว่าเนี่ยเราเอาเราเอาภาพช้างแอฟริกามาหากินเราเป็นมูลนิธิปลอมเนี่ยก็เราก็ชี้แจงไปที่จริงแล้วตัวดิฉันเองไม่ได้โพสต์อะไรเลยก็คนที่ไปโพสต์น่ะคือเขาโพสต์ช่วยเรานะคะแล้วก็เราไม่เคยเอาปางช้างที่อื่นไปอ้างซึ่งข้อเท็จจริงแล้วคนที่เลี้ยงช้างเขาก็รู้ดีค่ะว่าเราไปช่วยใครมั่งแล้วก็เราช่วยช้างไปเกือบ สองพัน เชือกค่ะและปัจจุบันนี้เรายังช่วยอยู่ค่ะส่งอาหารไปให้ค่ะ
โอ้
ค่ะค่ะ พูดถึงเนี่ยนะคะพอเจอปัญหาตรงนี้เนี่ยคุณ เล็กรู้สึกยังไง
ต่อให้เรา จะทำดีหรือว่าจะทำยังไงมันก็จะต้องมีคนพูดอยู่ตลอดเวลาในที่สุดแล้วคนช้างเขารู้ดีค่ะว่าเราไปช่วยแล้วแม้กระทั่งกลุ่มที่เขาเคยอยู่กลุ่มที่เคยด่าคนที่เคยเกลียดเราพอเราเข้าไปช่วยเขานะเขาเขาไม่เคยคิดเลยว่าตลอดเวลาได้ฟังแต่เรื่องเลวร้ายอะไรมาแล้ววันนี้เขาเรียนรู้กับสิ่งที่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้มันไม่พูดกับเด็กเขาเรียนรู้กับสิ่งที่เขาได้ฟังมันตรงกันข้ามหมดแล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ได้ได้มีคนเลี้ยงช้างเลยค่ะมาร่วมเป็นพันธมิตร สองพัน กว่าเจ้าของแล้วก็มาทำงานร่วมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงก็คือเขา หันมาที่จะมารับฟังเราว่าได้เวลาแล้วเขาต้องเลี้ยงช้างด้วยความเมตตา
อื
อืม
มค่ะ
อย่างในสถานการณ์โควิดที่ที่เราเผชิญอยู่เนี่ยครับพี่เล็กครับเอ่อส่งผลกระทบยังไงกับช้างในในปางช้างของพี่เล็กบ้างครับ
ถ้าถามว่ากระทบเรื่อง อาหารแล้วมันมีอาหารกินไหมยังมีอาหารกินอยู่ค่ะเพราะพี่พยายามทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้ช้างเราได้มีอาหารกินแล้วขณะเดียวกันแล้วก็ ในช่วงวิกฤตนะคะเราก็ได้พบกับสิ่งที่ดีงามมากก็คือคนบริจาคเข้ามาคุณน้ำผึ้งก็บริจาคเข้ามาเนี่ยก็ตอนนี้มีคนบริจาคเป็นอาหารแห้งเข้ามาเป็นหลายร้อยกระสอบอะไรที่มันที่ที่ค้นพบในช่วงโควิดเนี่ยมันงบงดงามมีเยอะมากมันเป็นวิกฤตก็จริงแต่เรากลับพบ
ค่ะ
เพื่อนแท้เยอะแยะมากมายค่ะก็พี่ว่าโควิดก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปค่ะ
ครับผมอืม
ค่ะ แล้วเอ่อในส่วนของผลกระทบเนี่ยนะคะ ผู้ที่เลี้ยงช้างที่บริเวณที่ข้างเคียงหรือที่คุณเล็กรู้จักเนี่ย มันมีผลกระทบอย่างไรบ้างไหมคะ
ปางช้างที่เขาประสบปัญหาเนี่ยเขาเอาช้างมาฝากเราเลยค่ะคือ อย่างข้างๆเนี่ยก็บอกว่าพี่ตอนนี้หนักนะขอฝากช้างสักสองคืนเดี๋ยวจะหารถ มาใส่แล้วกลับบ้านเขาบอกเงี้ยทางเราก็ได้ได้เขาเอาควานเข้ามาด้วยพอเอาควานมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
อันนี้ที่หัวเราะไม่ใช่หัวเราะอะไรนะ
ปรากฏว่า
หัวเราะช้าง
ปรากฏว่า
ช้าง
คุณ <laughs> คุณเล็ก
ตรงนี้ดีกว่า
พี่เล็กหายไปจากจอแป๊บหนึ่ง
เออพี่เล็กค่ะพี่เล็กคือขำตลอดแล้วคุณเล็กก็แบบเล่าแบบซีเรียสมากเลย แต่เราก็แบบว่าหัวเราะเพราะช้างเพราะว่า
คือคือเอา เอาช้างมาฝากสามเชือกก่อนเดี๋ยวอีกสองวันผมจะมาเอานะเดี๋ยวเอารถมาไปหารถมาขนก่อน วันรุ่งขึ้นให้ควานหนีเลยค่ะก็เอามาเอามาทิ้งไว้เราตอนนี้ช้างยังอยู่เลยเอาเอาเอาช้างมาทิ้งที่นี่ค่ะ
โอ้
ทุกวันนี้ทางเราก็ต้องทำอาหารเตรียมอาหารเผื่อช่วยเหลือกันไประหว่างเพื่อนบ้านมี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 เยอะมากเลยค่ะที่ช้างเขาเดือดร้อน
พี่เล็กอยู่ในตัวช้างแล้ว
ถ้าคนถ้าคนนี้มาที่เดือดร้อนเลยค่ะเดือด
ใช่ แบบว่าเขาดึงเขาลากของเขามากเลยนะช้างเนี่ยเขาจะเอาคุณเล็กเข้าไปกอด
ค่ะคือเขาจะต้องให้ให้ไปอยู่กับเขาให้ได้แล้วก็
ครับผม
อืม
เขาชอบให้ร้องเพลงให้ฟังค่ะ
อ๋อเราร้องไหมครับร้องเพลงให้ช้างฟังไหมครับ
อ๋อเนี่ย ร้องให้ฟังหน่อยดิคะร้องให้ฟังหน่อย
เออ ยังยังยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาเพราะว่าจะร้องก็
<laughs>
เขาเป็นอย่างนี้ค่ะเขาจะรักของเขาเขาจะพยายามดึงไม่ไม่ให้ไปอยู่ไปให้ไปอยู่กับเขาตลอดเวลาเดี๋ยวจะให้เขาพาลงน้ำเอาลงน้ำก่อนเดี๋ยวพาลงน้ำก่อนค่ะน้ำไปอยู่ตรงนี้
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โก้แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
โอ้โหตอนนี้เราก็กำลังเห็นบรรยากาศที่ช้างเชือกต่างๆเนี่ยพัวพันอยู่กับพี่เล็กอยู่ตลอดเวลาท่ามกลางธรรมชาติครับผม
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่
พี่เล็กครับอย่างสถานการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับทั้งช้างทั้งสัตว์ต่างๆทั้งเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเนี่ยพี่เล็กมีการบริหารจัดการยังไงบ้างครับพี่
อันพูดกันตรงๆนะคะคือเราเราต้องมาศึกษาเรื่องโภชนาการการกินเขาเท่าไหร่สมมติว่าทุกครั้งเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่เรามีนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะก็ได้เงินจำนวนนี้มาก็ไปจ้างชาวบ้านเขาตัดอ้อยตัดหญ้ามาขายใช่ไหมคะมันถึงสถานการณ์หลังชนฝาเนี่ยเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะที่จะอยู่รอดค่ะก็ ทุกอย่างกันว่าเราต้องทำเองทั้งหมด
ทางคุณเล็กได้ให้กำลังใจเนี่ยนะคะ ตั้งแต่โควิดคราวก่อนโน้น ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้งที่สามเนี่ย ให้กำลังใจเขาอย่างไร
เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่อง วิกฤตที่ทุกคนประสบทั่วโลกนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะหลายคนที่ถอดใจหลายคนที่ท้อใจหลายคนที่คร่ำครวญอยากให้ทุกคนมองภาพเป็นภาพบวกมันอยู่ที่พลังใจของเราเองดังนั้นอยากให้ทุกคนยืนอยู่ให้ได้เราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ค่ะยังอย่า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 ถอดใจกับเรื่องนี้
ค่ะค่ะ
แต่เห็นพี่เล็กเป็นคนที่มองบวกมากๆในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นก่อนโควิดหรือว่าช่วงสถานการณ์โควิดถามจริงๆครับพี่เล็กครับโควิดนี่เคยทำให้พี่เล็กท้อบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ เออใช่
ฐานะที่พี่เป็นเป็นหัวหน้าองค์กรพี่ไม่สามารถแสดงสิ่งที่มันตื่นตระหนกแล้วจนสามารถควบคุมไม่ได้เราจะต้องมาใช้สติปัญญาในช่วงนี้ในการ วิเคราะห์พิจารณาว่าเราจะอยู่ยังไงเราจะต้องมาช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะว่า เรามีช่องทางอยู่แล้วนะคะมนุษย์เราเนี่ยมันมันไม่มีอะไรที่จะตันไปหมดมันมันมีทุกทุกในความมืดมีแสงสว่างดังนั้นอยากให้ทุกคน อย่าหมดหวังนะอย่าถอดใจพี่ก็มีสัตว์อย่างเงี้ยนะคะก็ อยู่กับสัตว์นะคะก็ดูแลเขาแล้วก็เขาคือพลังใจที่ทำให้พี่ไม่สามารถที่จะถอดใจได้นะคะก็ดังนั้น เนี่ยค่ะคือเขาคือ สาเหตุและเหตุผลที่พี่ต้องอยู่ในวันนี้แล้วก็พี่ต้องลุกขึ้นมาสู้ พี่ถอดใจไม่ได้ค่ะถ้าถอดใจ พวกเขาก็ไม่มีอนาคตนะก็ยังไงพี่ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะ
แล้วคุณเล็กอะนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจาก ส่วนต่างๆ อะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะ
พี่อะซึ้งน้ำใจมากนะมีคนไทยช่วยเหลือพี่เยอะมากบางคน มีคนหนึ่งที่พี่ประทับใจมากเลยแล้วพี่พี่ได้รับจดหมายที่เขาเขียนส่งข้อความให้พี่พี่น้ำตาไหลเลยคือคือมีแม่ค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำอาหารขายในตลาดเขาบอกว่าพี่หนูได้มาสี่สิบบาทหนูให้พี่ก่อนนะอย่างน้อยเอาช่วยเหลือสัตว์ที่พี่มีอยู่เขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขารักหมารักแมวเขาบอกว่าหนูได้ขายของมาได้สี่สิบบาทหนูเพิ่งโอนไปให้พี่ น้ำตาไหลเลยครับพี่ไม่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นภาพที่งดงามมาก ในช่วงโควิดแต่พี่ได้เรียนรู้เรื่องที่งดงามเยอะแยะมากมายจากการเป็นฝั่งของคนที่เป็นที่เป็นมนุษย์ที่ที่ที่เป็นเพื่อนร่วมร่วมชาติของเราโดยเฉพาะยิ่งคนไทย แบบ งดงามมาก
ยังมีความต้องการอื่นๆอีกไหมครับในช่วงนี้ครับพี่เล็กครับ
ตอนนี้ อาหารอาหารสัตว์ค่ะต้องการมีอาหารจะขายราคาถูกๆหรืออาหารแห้งนะคะที่พี่พี่ต้องการได้อาหารแล้วก็ใครที่มียายารักษาโรคหรือว่าพวกพลาสเตอร์เพราะว่าตอนนี้เราได้รับสัตว์มาเยอะมากนะคะสัตว์บาดเจ็บสัตว์ ที่เป็นพวกหมาพวกแมวมันต้องใช้ตลอดแม้กระทั่งช้างที่ที่ที่ต้องทำแผลเขาตลอดเนี่ยค่ะพวกผ้าพันแผลเนี่ยค่ะก็อยากได้มากๆเพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะได้เอามา ผ่อนเบาในเรื่องที่เราไม่ต้องซื้อ
คนที่เขานะคะดูรายการเราแล้วเขาอยากจะ มาช่วยช้างหรือสัตว์เหล่านี้เนี่ยนะคะ มันมีช่องทางไหนที่ให้เขาสามารถเข้ามาร่วมช่วยตรงนี้ได้
ตอนนี้มีทาง True เขาช่วย True Money เขาช่วยเราในเรื่องใครจะบริจาค แล้วก็มีของเทใจ เทใจเขาเขาทำในเรื่องของการเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ช่วยช้างนะคะแล้วก็ใครที่เป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ช่วยช้างก็สามารถเอาไปนำหักภาษีได้เพราะว่า เทใจเขามีช่องทางในเรื่องของการหักภาษีได้ จากการเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์นะคะแล้วก็มีของกสิกรไทยก็ช่วยนะคะในเรื่องของการโอนผ่าน แล้วก็ผ่านตอนนี้ผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ค่ะก็ พี่ไม่มีรายละเอียดแต่แต่เดี๋ยวให้น้องเขาส่งส่งให้ค่ะ
ได้เห็นภาพที่น่ารักแล้วก็ได้เห็นความรู้สึกของทางคุณเล็กนะคะ ตั้งแต่ที่เจอเขาเรียกว่าปัญหานะคะ แต่ว่ามองภาพในแง่บวกมาตลอดเลยแล้วก็และยังได้ให้กำลังใจกับทุกๆคนอีก
ครับ
ตอนนี้เราก็ต้องขอส่งกำลังใจกลับไปให้ทางคุณเล็กนะคะ อยากให้คุณเล็กเนี่ยมีหัวใจที่เข้มแข็งอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็เอ่อน้ำพึ่งเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวเราอีกไม่นานก็คงจะผ่านวิกฤตหลายๆนี้ไปได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณรายการคุณน้ำผึ้งมากๆนะคะที่ที่ช่วย มาส่งเสียงให้แล้วก็ยังระลึกถึงกันอยู่นะคะแล้วก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูรายการคุณน้ำผึ้งนะคะที่ชมรายการดีๆอย่างนี้ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณน้ำผึ้ง
ค่
ครับรักษาสุ
และขอบคุณ
ะค่
ขภาพคร
ค่ะ สวัส
ับ
ะสวัสดีค่
ดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับ
แต่ที่พี่สัมผัสได้นะจ๊ะ จากการที่พี่ได้เจอคุณเล็กตั้งแต่วันแรกมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ นั่นก็คือว่า แกเนี่ยเป็นคนที่มีพลังใจที่เต็มเปี่ยมมากๆเลยนะ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ทำ แล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยก็ส่งผลต่อหัวใจของคุณเล็กมากๆด้วย พี่ก็เลยบอกว่า อื้อหือ เป็นคนที่ต้องปรบมือให้ แล้วก็เห็นความไม่ท้อของแกมาโดยตลอดอ๋อ
อืม แล้วอย่างที่เราได้
อือฮึ
พูดคุยกับพี่เล็กในวันนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยได้รับพลังใจอย่างที่พี่พึ่งบอกนะครับ
อืม ใช่จ้ะ
แต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโควิดจะอยู่นานแค่ไหนก็ตามนะครับ
อือฮึ
เราทุกคนเนี่ยต้องยึดพลังใจอันนี้เอาไว้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเราต้องร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับ
แหมแต่น่าเสียดายจังเลย ที่ว่าวันนี้น่ะเวลาของรายการเราหมดอีกแล้วนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการของเรานะคะ คือรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อเนี่ยนะคะ ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้น้ำผึ้งแล้วก็น้องแห้วนะคะ ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ